โย่สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนทำน้อง Saria นะ ตัวนี้นี่เองนะครับ เมื่อสิ่งที่คุณต้องการในตอนแรกที่คุณต้องการที่จะใช้นะครับ คุณต้องเปลี่ยนเป็น Standless ก่อนนะครับ หรือว่าหมัดเปล่านั่นเอง แบบนี้ หรือว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ทำได้เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการก็คือเงิน 100,000 นะครับ เงินตัวนี้นะ เงินฟ้านะครับ 100,000 เมื่อคุณคุยกับน้อง น้องก็จะหักเงินคุณไปเลยครับ 100,000 นะครับผม เมื่อคุณคุยกับน้องนะครับ เสร็จสิ้น ภารกิจแรกที่คุณต้องได้รับก็คือ การกำจัดนักโทษ 5 คนนะครับ ซึ่งถ้าถามว่านักโทษหาจากไหนนะครับ ตรงนี้เลย ซึ่งคลิปนี้ก็จะแปลกหน่อยเพราะมันผมเคยทำไปแล้วล่ะ แต่มันค่อนข้างที่จะมีปัญหากับเรื่องเสียงนะ ผมก็เลยต้องมาทำแบบนี้นะ ซึ่งสไตล์คลิปนี้ก็จะแปลกหน่อยนะครับ โอเค มาตรงนี้เลยนะครับ บอร์ดตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะมีโอกาสที่แผ่นกระดาษของนักโทษเกิดนะครับ โอกาสก็คือ1/3นะครับ 1/3 ของทุกๆ10 นาทีนั่นเอง หรือก็คือใน 30 นาทีจะเกิด 1 ใบนะครับ ผมแนะนำให้ทำในเซิร์ฟ private เนาะ แล้วก็ให้คุณคุยกับตัวนี้นะครับ NPC ที่เดินรอบๆเนี่ย เลื่อนลงด้านล่างนะครับ เลื่อน scroll เมาส์ลง ตรงนี้นะครับ Poisoner นะครับ ใช้ใบประกาศ 1 ใบนะครับในการเสก โอเค เมื่อคุณเสกมาแล้วนะครับ ต่อไป เราจะไปดูกันนะครับ ไปที่ทะเลนะครับ beach หรือจะเดินตรงทางนี้ก็ได้นะ โอเค เราจะไป beach กันนะครับ ซึ่งตรง beach นี้จะมีจุดเกิดของนักโทษอยู่ 3 จุดด้วยกันนะครับ เรามาดูกันเลย โอเค ซึ่งตรงนี้คือจุดแรกนะครับ ตรงนี้เนาะ จุดที่ 1 แล้วก็ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้จุดที่ 2 นะครับ และทำให้คุณนั้นเดินเฉียงไปทางขวาหน่อยนะครับ ตรงนี้คือจุดที่ 3 ที่นักโทษจะเกิดนะครับถ้าหากคุณเสก โอเค แล้วเมื่อคุณจัดการนักโทษได้คุณก็เก็บวิญญาณมาครับ เก็บโซมา เสร็จแล้วเราก็จะทำการกลับไปนะครับ คุยกับ Saria อีกครั้งนะครับ เมื่อคุณคุยกับ Saria อีกครั้งหนึ่งครับ Saria จะให้คุณจัดการ Skullshatter 2 ตัวนะครับ ซึ่ง Skullshatter นั้นจะเกิด random ใน 20 นาทีเนาะ ซึ่งตอนนี้เรา เจอ Skullshelter อีกตัวแล้วเนาะ โอเคครับ เราก็จะจัดการ Skullshelter ตัวนี้นะ โอเค เมื่อเราจัดการ Skullshelter ตัวนี้เสร็จเราก็ต้องทำการกลับไปที่ฐานของเรานะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้เลย มาคุยกับ Saria นะครับ โอเค Saria ก็จะบอกว่า Saria ต้องการโล่นะครับ เราก็เอาโล่ออกมาเลย ถ้าถามว่าโล่หาจากไหนนะครับ เรามาดูกันเลย นี่คือจุดแรกนะครับที่โล่สามารถรับได้นั่นคือ Daily Reward นะครับที่ได้จากตัวเคียวนั่นเองนะครับ <coughs> เสร็จแล้ว ก็คือตัว Stranger นะครับ ตัวนี้ เช่นกันนะครับ ก็ต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะได้โล่นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ มีแค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับกับ Hateful Adventure